บักการ
แม่นหยัง
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามาบักการเฮ้ยตำรวจ เฮ้ยอย่า
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเศร้าก่อนเศร้าก่อน
ยัง
เดี๋ยวเราแยกย้ายกันหมองนี้แหละ เดี๋ยวไปพอกันหมองเก่า
เจ้าคือบ่แบ่งสมบัติไปโลด
โอ้ยบ่มีเวลาแล้วไปพอกันค่อยแบ่งกันเดี๋ยวตำรวจไล่มาท่านเนี่ยมึงสิบ่ตายเบิดบ่
มึงบ่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเดี๋ยวกูจะเก็บไว้เอง
เก็บไว้เอง หรือสิเก็บไว้ผู้เดียววะ
มึงบอกจะหมายความว่าไงฮะ
กูบ่ไว้ใจเว้ย
เฮ้ยหยุด เก็บปืน เฮ้ย ถ้าบ่ไว้ใจกันเนี่ยก็ไปน้ำกันสองคนนั่นแหละ
ไม่มีสัจจะในหมู่โจร สำนวนคำที่ตอกย้ำว่า อย่าไว้ใจใครง่ายๆ
เอาเสียงไว้นี่แหละ พอใจไหม
ตามนั่นแหละ พ่อไปแดง โอ้ย ไอ้แดง
เป็นอหย่างนี่ ลบคานไปใส่
โอ้ยคอยหนีตำรวจมา ตอนคอยกับบักกาดเอาสมบัติไปซ่อนน่ะตำรวจมาหอดพอดีเลยก็เลยแล่นหนีไปคนละทิศคนละทางคอยคิดว่าบักกาดมาหอดพี่แล้ว
ก็บ่แล้ว มันไปใส่ของมันวะเนี่ย หรือว่า มันสิถูกตำรวจจับ
คันว่าถือตำรวจจับ มันก็ต้องกลับบ้านไปหาเมียมันเออแมนบักการน่ะมันหลงเมียมันหลาย ตั้งแต่มันต้องกลับไปหาเมียมันแน่นอนเลย
โอ้บักกันนี่ เฮ้ยไว้ใจยังบ่ได้เลยเออกระสันเขาไปเอาสมบัติ
ไปตอนนี้บ่ได้ ตำรวจเพ่นพ่านดักซุ่มเต็มไปหมดเลยคันไปที่นี่โดนจับแน่นอน
บ่สิเฮ็ดจังได๋ ไปเบิ่งประกาศอยู่บ้านดีกว่า
สายใจ สายใจ สายใจ
เอ้า ไอ้ที่ไอ้แดงเฮ็ดหยังลับๆล่อๆคือบ่เข้ามาล่ะจ๊ะ
เออบักการอยู่บ้านบ่ล่ะ
ไอ้กันแล้วก็อยู่ข้างในนี่ล่ะจ้ะนอนซมอยู่นี่
ว่าแล้วมันต้องกลับมาบ้าน
เข้ามาก่อนจ้ะเข้ามาก่อน มามา
ชัดชัดชัด
จ้า
หนูว่ามันสิติดไข้มากแต่ว่าโตก็บ่ฮ้อนเลยเด้อ้ายโตเย็นเจี๊ยบเลยจ้ะ
ไปเฮ็ดหยังมาวะเนี่ย คือนอนนิ่งคือคนตายเลยวะ
บ่มีหยังสงสัยข่อยจะเพลียหลาย ล้างหน้าก่อนเด้อ
บักกันนี่เว้ยเฮ้ย ตอนบักการมันมาเนี่ย มันได้ถือกระเป๋าหยังมาเนี่ยบ่
บ่เด้อล่ะกระเป๋าหยังอ้าย
เออ กับกระเป๋านั่นแหละ กับกระเป๋าอ้ายนี่แหละ
อืมบ่มีดอกจ้ามาตัวเปล่า
การเลยบักการ เป็นอหยังของมัน อ่ะ แล้วมันเลือดอีหยังของมึงเนี่ย เนี่ย
อ๋อ สงสัยสิแล่นไปเกี่ยวหยังตอนแล่นหนีตำรวจแล้วล่ะ
กูจะสิเฮ็ดจังไดดีเนี่ย
จักแล้ว
การเนาะการ
สามคนสามโจรตามจิตใจ บางคนเป็นโจรเพราะชะตาชีวิตบังคับ เป็นโจรเพราะโลภโมโทสัน เป็นโจรเพราะจิตใจฝักใฝ่แต่ในด้านมืด ไม่ว่าจะเป็นโจรด้วยเหตุผลใดๆแต่ในสันดานโจรนั้นคือการแย่งชิง ไม่เว้นแม้แต่ ในหมู่โจรด้วยกัน
หยุด
ไอ้แดง
เป็นมึงนี่เอง
ไอ้ไอ้แดงอย่าเข้าใจคอยพิษ คอยมาเอาสมบัตินี่ไปแบ่งเจ้านั่นล่ะ
กูไม่เคยหักหลังผู้ใด มึงนี่มันซวยอีหลี มึงหยุด มึงนี่
ไอ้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 แดงไอ้แดงฟังคอยก่อนเอาเอาสิ
งูเห่า มึง
คอยบ่เอาก็ได้สมบัตินี่ คอยเจ้าหมดเลย เอาไปเลย สมบัติต้องเป็นของกูผู้เดียว <laughs> บักการ
แม่นหยัง
บักการ อย่าเข้ามาบักการอย่าเข้ามาบักการเฮ้ย เฮ้ยอย่า
วิถีแห่งโจร สุดท้าย มักจะไม่ตายดี